Let's go! สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับอยู่กับผมครับแจ็คฟุตกับ
ไอ้ตัดกล้องกูไปไหนเนี่ย
เกม SCUM นะครับหลังจากที่เราเล่น SCUM มาเป็น 1,000 ชั่วโมงเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้ว่าการไขเนี่ยมันยากมากเลยครับอุ้ย
รับดิวโดหนึ่งอันว่ะ
บ้านเรา
เกิดปัญหาเลยก็สำหรับเกมนี้นะครับการไขเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากเลยครับถ้าคุณไม่เรียนรู้การไขเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นไอ้หน้าอ่อนมาไขล็อกในเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่าทำได้ยากมากฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาเรียนรู้วิธีการไขกับอาจารย์คนหนึ่งครับที่เล่นกับผมมาอย่างยาวนานและอาจารย์คนนี้เขามี skill การไขที่เทพแค่กระดิกนิ้วเท่านั้นล็อกทองก็ออกภายในพริบตานะครับแล้วเราจะไปเจอกับอาจารย์คนนี้กันเลยนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์เบลครับนักไขมือทองที่เรียกว่าไขหลุดไขหลุดนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ของที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับอาจารย์เบลครับ
โอเค นี่ครับไขควง lockpick ที่ซ้อมไข
อย่างแรกก็คือไขควงในสองก็คือ lockpick นะครับ lockpick นี่ต้องเป็นจำเป็นต้องเป็น lockpick สีแดงหรือว่า lockpick ธรรมดาก็ได้ครับ
ธรรมดาก็ได้แต่ว่าสีแดงเนี่ยจะง่ายที่สุด
และเราต้องมีอะไรอีกครับนอกจากของที่จะต้องไขแล้วเราต้องมี
จะแข็งที่สุด
skill หรือเปล่าครับคุณเบลครับ
ยิ่ง skill สูงเนี่ยยิ่งดีเพราะว่ามันทำให้ไขง่ายถ้าไม่มี skill เลยเนี่ยไขยาก
ครับผมแล้วมี trick อะไรต่างๆอีกไหมครับสำหรับการไข
ที่การไขเดี๋ยวต้อง รอดูตอนไขเราจะอธิบายได้
โอเคเราจะสับจอไปดูอาจารย์เบลสอนไขกันนะครับนี่ครับเราก็อยู่ที่จอของอาจารย์เบลครับอาจารย์เบลเปิดโป๊ครับเป้าครับอันนี้
โอเค ไม่เปิดไขสด
<laughs>
โอเคโอเคนะเดี๋ยวจะไขให้ดูเป็นล็อกทองแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะไขเราต้องถือไขควงและ lockpick นะครับแล้วก็ต้องถอดถุงมือด้วย
มีไขควงไว้ในตัวถอดถุงมือเพื่อความง่ายเพื่อเลิกการไขเดี๋ยวจะไขให้ดูนะ
อันนี้คือโหล็อกทองเลยครับ
เริ่มที่ล็อกให้ล็อกทองเลย
มาเริ่มมาก็ยากนะครับ
ตัวอย่างที่ไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างที่ไม่ถูกก่อนนะ
โอเค
การที่มึงจะไขแบบเนี้ยหาล็อกไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง
หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าการไล่หาล็อกนี่
หรืออาจจะ ถูกต้องก็ได้การหาควานอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราแบบหามั่วไม่เรียงเป็นหน้าหน้าไป
อ๋อ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับวิธีของวิธีแต่ละคน เนี่ยเองจะหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อันนี้คือวิธีการหาที่ผิดนะครับ
แบบหาเหมือนมันหาไปเรื่อยอะเหมือนหาจังหวะ lucky อย่างเดียวอะ เข้าใจไหมแต่วิธีที่จะสอนเนี่ยคือหาแค่ครึ่งทางครึ่งรอบคือครึ่งรอบนี้ ครึ่งแค่ครึ่งรอบนี้ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ย เราก็ไปเริ่มใหม่ ไม่ยากใช่ไหม
เอาแล้วถ้าอย่างนี้ผมไม่ถนัดครึ่งรอบทางขวาเนี่ยผมเปลี่ยนได้ไหม
ได้ถ้าเราถนัดอยู่ที่เราซ้อมเราจะไปขวาไปขวาไปขวาไปซ้ายหรือว่าซ้ายไปขวาก็ได้ นี่อย่างนี้
แต่ของอาจารย์เบลนี่ถนัด
หรือใครถนัดอย่างนี้
ทางไหนครับ
แล้วแต่อย่างผมเนี่ยถนัดจากขวาไปซ้ายเท่านั้น
อ๋อ อันนี้เจอละ
ถ้าเราเจอ มันก็มีโอกาสออก
อ่า
เห็นไหมเจอเร็ว
อ่า
เนี่ย คือเราหาแค่ครึ่งรอบเราไม่ได้หาไปเรื่อยเราหาแค่ครึ่งรอบ
ถ้าไม่เจอก็คือไม่เจอ
ไม่เจอเราก็เริ่มใหม่ได้เพราะเนี่ยถ้าเราเจอก็มีโอกาส
อุ้ยโอ้โห lucky เกินอันนี้
เห็นไหม อันนี้นี่ถือว่า lucky
เปิดโป๊ครับ ไม่เปิดนะไม่เปิดนะไม่เปิดนะ
มา โอเคอยู่ที่การซ้อมว่าเราซ้อมแบบไหนเราหาแค่ครึ่งรอบก็ได้
นะคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าการขยับเมาส์ของอาจารย์เบลเนี่ยต้องบอกว่า
เห็นไหม โอ้โหไอ้เหี้ย
ละเอียดยิบนะครับและขยับแบบทีละพิกเซลนะครับ
แค่ครึ่งรอบพอเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเจอจะไว ถ้าเราเจอไวอ่ะ โอกาสออกก็จะเยอะ
แล้วตอนที่เราเจอล็อกนี่เราขยับเยอะไหมครับ
แค่ครึ่งรอบพอเนี่ย ไม่เยอะอยู่ที่การซ้อมของคน DPI เมาส์ก็มีส่วน เนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เดี๋ยวขอดู setting ของอาจารย์หน่อยครับว่าอาจารย์ปรับในเกมยังไงครับความเร็วมา
DPI เมาส์ DPI เมาส์นี่อยู่ที่800ค่อนข้างไวส่วนเมาส์นี่ปรับไปที่20
20นะ
20แต่เราจะไปหาแบบหาไปเรื่อยอย่างนี้นะ
เมาส์20
ไม่ได้นะเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับเดี๋ยวผมเรียนมาแล้วแต่ผมขอลองก่อนแล้วกันเฮ้ยฟักปืนทำไมอ่ะ
เข้าใจ
<laughs> ไม่ต้องฟักปืนก็ได้มั้งอาจารย์โห
เอ้ ยไอ้นี่มันแต่งตัวอะไรเนี่ยมันจะไปไหนเนี่ยไอ้คนเนี้ย
คนที่เข้าไปไหนเนี่ย
อ่ะแต่งตัวไปดักรถที่กลางสี่แยก
จะไป โอ้
โอ้โห มึงดูซีรีส์มากไปปะเนี่ย
พี่โตพี่โต
เยอะ
เอา
เดี๋ยวผมจะลองไขนะครับ
เอาตากล้องกูไปไงบ้าง
อันนี้เราเรียนมาแล้วเราจะลองไขครับสำหรับคนที่เล่นมา 1,000 ชั่วโมงแล้วก็ไม่เคยไขเลยนะครับไขแม่งแต่ล็อกกากๆนะครับกด space bar เพื่อเริ่ม อ๋อไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ะแล้วการกดปุ่ม F นี่มันต้องกดยังไงครับอาจารย์เบล
กดรัวๆเพื่อเลี้ยงตาฝึกขั้นแรกเราต้องเริ่มหาก่อน เริ่มหาล็อกให้เป็นเคาะให้เป็นก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆเพิ่งหัดไขไม่เป็นแล้วมาบอกคนอื่นโปรเนี่ยไม่ถูกต้องนะ
นี่ อย่างนี้ต้อง stream หน้าจอให้ดูแล้ว ต้อง stream ทั้งหมดหรือเปล่า
อุ้ยผมได้แล้วครับ1อันครับอาจารย์เบลครับสำหรับการเรียนรู้นะ85
เอ้ย
นาทีนะครับต้องบอกเลยว่าส่วนอาจารย์เบลนี่สุดยอดจริงๆนะครับแต่ผมขออะไรอีกทีหนึ่ง
เรียนรู้เร็วจังวะ เราหาแค่ครึ่งรอบก็พอไม่ต้องหาไปเรื่อย
ใช่ใช่ผมถนัดผมหาจากซ้ายไปขวา โอ้อาจารย์แล้วอย่างนี้เขาก็ว่าโอ้อย่างนี้ผมเตรียมล็อกไปผมเตรียมพลิกล็อกไปเยอะเลยดิถ้าผมหาอย่างเงี้ย ดวงผมอะไม่ดี
ฝึกเยอะๆน้อง
อุ้ย โอ้โหไม่เจอเลยเนี่ยซ้ายไปขวา
ถ้าไปเจอเราก็เริ่มใหม่ หาแค่ครึ่งรอบ มันมีหลายร้อยวิธีนะนี่อาจจะเป็นวิธีที่108ก็ได้นะ
แต่เหมือนจากขวาไปซ้ายมันจะนี่กว่าวะ เนี่ยอันนี้ขวาไปซ้าย
อยู่ที่เราอยู่ที่การซ้อมเรา
มันขวาไปซ้ายมันจะออกเยอะกว่าวะ
อยู่ที่ถนัด
อุ้ยโอ้โหเกือบได้นะเมื่อกี้ โอ้ต้องบอกเลยว่ายากมากๆนะครับอาจารย์เบลครับสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับถามอาจารย์เบลครับการเรียนรู้ของอาจารย์เบลนี่เรียนมากี่ชั่วโมงครับกว่าจะได้ขนาดนี้ครับ
8,000เกือบหมื่นครับ
โอ้โหแล้วชั่วโมงบินเยอะมากๆเลยครับต้องบอกเลยว่า 8,000 ชั่วโมงนี่24 ชั่วโมงนี่หมดการไขไปแล้วครับบ้านเบิร์ดไม่กันนะครับ
จริงๆเราไม่ได้เป็นสายไขหลักแต่ถ้าเราเล่นบ่อยๆหัดบ่อยๆเราก็ไขได้ตอนก่อนอื่นเลยเราต้องเริ่มฝึกไข
เฮ้ย ระเบิดอะไร
เสียงระเบิดที่บ้านโอ้คลิปนี้นี่ก็ต้องบอกเลยว่าได้เรียนรู้เรื่องการไขกับอาจารย์เบลนะครับสดๆตัวต่อตัวนะครับต้องบอกเลยว่าจากที่เป็นดราม่ากันอยู่ใน
แน่นอน
Facebook ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าสำหรับคนที่ไขไม่เป็นเนี่ยการไขเนี่ยมันยากจริงๆครับสำหรับคนที่ไขไม่เป็นอย่าไปบอกว่าคนอื่นเขาโปรนะครับเพราะว่าคนที่เก่งๆนี้ก็มีเยอะนะครับสำหรับอาจารย์เบลนี่ก็เป็นหนึ่งในสี่จตุรเทพนะครับ
ไม่เก่งนะไม่ค่อยเก่งนะ
ถือว่าไม่เก่งนะอันนี้ถือว่าถ่อมตัวนะ
เดี๋ยวยังไม่เก่งมา
ถือว่าถ่อมตัวนะถือว่าถ่อมตัวนะ
พอไขได้พอไขได้
ยังไม่เก่งนะยังไม่เก่งนะอันนี้ยังไม่เก่ง
พอลง ยังไม่เก่งยังถือว่าไม่เก่งยังพลาดเยอะอยู่แต่ถ้า
โอเค แต่ถ้าบอกเลยว่าถ้าขาดอาจารย์เบลไปนี่ตีเรานี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจารย์เบลขายได้คนเดียว
หาเรื่อง
10 ครั้งยังไงก็ออก
โอ้ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปไหมครับไม่ไปครับ
<laughs>
อ่า
ไม่ไปครับโอ้ไม่ไปนะ
<laughs> ไม่ไปครับ
ไปไม่ไปโอ้ไม่ไป
ไม่สนใจเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เหรอนะ
ไม่ไปนะครับไม่ไป
รักบีเฟอร์
ยากนะ แต่เหมือนว่าผมลองจากขวาไปซ้ายแม่งโอกาสออกน้อยกว่าซ้ายไปขวา เหมือนที่ซอง
ไอ้
อยู่ที่เราวาดเมาส์อยู่ที่เราถนัดซองมันก็ขวาไปซ้ายเหมือนกัน
มัน ซองมันก็ซ้ายไปขวาเหมือนมันเจอบ่อยอะเมื่อกี้ผมลองซ้ายไปขวาก็เจอบ่อย